กราบสวัสดีพี่น้องชาว ยูทูบ ครับวันนี้เราก็ อยู่ที่เกาะล้านครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศก็ คน
ลองดูบอ
หวดน้ำดูปลาดูปะการัง เขาเห็นกันไหมอ่ะ เห็นปลากันไหมอ่ะ
อย่าเพิ่ง
เขาน่าจะมาเช้าลำลำใหญ่
รอพี่นัทก่อน ได้ไหม
ไหน
รวมไหม ลงไปก่อนถ้าไม่ได้ก็โยนขึ้นมาเด้อ
น้ำมัน
เดี๋ยวให้แม่ไปก่อน
หายใจไม่ทันเว้ย
อันไหน
นี่แหละ
ได้ไหมไม่ตามไปเลยล่ะ
ค่อยๆลงถ้าลงตามทีเดียวน้ำมันเข้ากระบอก เด็กน้อยกำลังจะลง ลงดีๆนะ เออจับเชือกจับเชือกจับเชือก
ลงไปทำไม
ลงไปเล่นเลยไม่เป็นไรหรอก นี่ครับนี่ให้จะดูลำนี้ใกล้ๆ นู่นอ่ะนู่นมีปลังด้วยฝั่งนู้นมีปลังด้วย
ได้ไหม
น้ำก็ใสอยู่นะแต่เวลาเราลงทำไมมองไม่เห็นวะ
เราไม่ได้ใช้แว่นเนาะ ต้องไม่ใส่เสื้อไว้อ่ะ กลัวมันจมแล้วได้ไปช่วย
ให้เรามาดูเด็กๆครับนี่ น้ำสวยครับใสมากเลย แล้วก็อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทครับ
ห้องเรือเอียงอ่ะ กินน้ำนี้ได้ไหมคะ
เอาครับเอา
เอาน้ำเย็น
นี่ครับเรา ดูบรรยากาศ
เห็นเขาแบบว่าจองที่
ดูครับผู้คนนี่ครับลำนี้มาทั้งลำเลยลำใหญ่ แล้วก็น่าจะเช่ามาแล้วก็ลงมา ลงมาดำดู ปะการังดูปลา โอ้ โหคลื่นมาแล้วครับลมเริ่มมาแล้วฝนน่าจะจะเริ่มจะตกละ เรือเริ่มโยกละ ลมแรง คลื่นเริ่มแรงแล้วคลื่นเริ่มแรงแล้ว อู้ มันเป็นคลื่นอะไรเนี่ยคลื่นเรือหรือเปล่าคลื่นลม กินกิน
เอาได้ไหมนะเอากลับเอามาเก็บไหมนะ
โอ้โหมีสไลเดอร์ด้วยเหรอ เออว่ะ
ดูฝรั่งมันปีนไปไหนนู่น
มันมีสไลเดอร์ด้วย เอาขึ้นสไลเดอร์ด้วยนะสไลเดอร์ลงน้ำเหรอ โอเคครับผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม